เอามาดูเรื่องของคุณแม่ชาวสปป.ลาวคนหนึ่งครับมาทำงานที่ประเทศไทยได้เกือบ3 ปีแล้ว แล้วมีลูกด้วยลูกอายุ 11 ขวบครับแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ลำบากมากเพราะว่าถูกสามีทิ้งไปเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องคอยดูแลแล้วการเลี้ยงลูกเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่าย
ใช่
ต้องเรียนหนังสือด้วยใช่ไหมครับมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในสังคมครับเพราะว่ามีการหยิบยื่นน้ำใจช่วยเหลือลูกจ้างหญิงชาวสปป.ลาวอายุ
อืม
35 ปีครับคือเธอเนี่ยส่งเรื่องมายังทีมข่าวช่อง 7HD ของเราบอกว่าอยากได้ชุดนักเรียนให้กับลูกชายทีมข่าวของเราก็เลยประสานไปยังร้านเด่นบางวัวสาขา 2 หมู่ที่ 14 ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งเป็นร้านจำหน่ายชุดนักเรียนนะฮะก็ประสงค์อยากจะบริจาคช่วยเหลือครอบครัวนี้ครับทีมข่าวก็เลยทำหน้าที่นะเป็นสื่อกลางเลยนัดพบกับแรงงานหญิงชาวสปป.ลาวคนนี้ให้ไปที่ร้านเพราะเจ้าของร้านใจดี
ค่ะ
ยินดีจะมอบชุดนักเรียนให้กับลูกชายอายุ 11 ขวบคนนี้นะครับนะซึ่งเธอบอกว่าเธอลำบากนะชีวิตลำบากสามีเนี่ยติดยาเสพติดทิ้งไปเมื่อ
อืม
2 เดือนที่แล้วทิ้งเธอกับลูกไปนะปัจจุบันเนี่ยเธอทำงานได้ค่าจ้างวันละ400 บาทแล้วลูกชายจริงๆเนี่ยก่อนนี้อยู่ที่สปป.ลาวนะเพิ่งจะรับมาอยู่ด้วยเมื่อ 1 ปีที่แล้ว แล้วเด็กคนนี้น่ารักมากเลยคุณเหมือนฝันคุณผู้ชม
ค่ะ
น้องบอกว่าแม่ผมอยากเรียนหนังสือผมอยากมีความรู้
อืม
นะเธอก็ตัดสินใจติดต่อโรงเรียนแล้วก็ได้ที่เรียนแล้วนะครับแต่ยังขาดชุดนักเรียนก็เลยไปขอกู้เงินนายจ้างจนนายจ้างบอกว่านะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีการช่วยเหลือในส่วนของค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยจนนำมาสู่วันนี้ครับ
การศึกษาพี่อยากให้เขามีความรู้ไม่อยากให้ ไม่ถึงจะให้เป็นอะไรหรอกให้เขามีความรู้ติดตัวเขาเนี่ย
แต่เราเป็นคนลาวใช่ไหม
ใช่
อันนี้ลูกมาเรียนปออะไร
ปหนึ่งจ้ะ
ถ้าได้ชุดนักเรียน ดีใจไหม
ดีใจมากเลยพี่หนูอยากให้ลูกหนูเรียนหนู ทำอะไรก็ได้ทุกอย่างเพื่อลูกหนูเนี่ย
นี่ครับ
ค่ะหัวอกคนเป็นแม่เนาะยังไงก็ได้อะขอให้ลูกหนูได้เรียนเถอะอืม
นี่นะได้ชุดนักเรียนไป3ชุดนะครับมีรองเท้าถุงเท้ากระเป๋าและอุปกรณ์การเรียนด้วยรวมมูลค่ากว่า 2,000 บาทครับและเรื่องนี้ต้องบอกว่าปิดทองหลังพระมีอยู่จริงนะเจ้าของร้านบอกไม่ต้องมาถ่ายรูปผมนะไม่ต้องการที่จะเปิดเผยใบหน้าด้วยนะทำความดีไม่ได้หวังผลแต่อย่างใดนะครับไม่ได้นักข่าวสัมภาษณ์ด้วยนะไม่เป็นไรทำความดีตรงนี้เรารู้อยู่แก่ใจนะครับใครที่อยู่แถวนั้นก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับร้านเด่นบางวัวสาขา
ค่ะ ค่ะ
2 ที่บางวัวบางปะกงฉะเชิงเทราครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจริงๆนะคะอ้าวน้องได้โอกาสแล้วนะตั้งใจเรียนนะลูกนะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ